มึงมันเกินไป มึงจะมาแบบนี้ไม่ได้ ออมคิวลัสไอ้เหี้ยได้จากกล่องซูมเหรอ
Never.
โอ้เชิดลืมใช้โอเมโอลืมใช้โอเมโอนี่อ๋อ
Atmosphere
ในที่สุดก็ได้มาสักทีกับออปคิวลัสไม่ได้เวลเก้าแล้วจ้ะเวลสิบแล้ว เพื่อนเขาเวลสิบเอ็ดสิบสองแล้วแต่เรายังเวลสิบแต่ไม่เป็นไร ในเมื่อออปคิวลัสเขาโผล่มาแบบไม่ทันตั้งตัว เราก็เอาเขามาเล่นสักหน่อย เอาล่ะ deck ที่เราจะเล่นกันในวันนี้นั่นก็คือ Dobby Baseball and ยุมหัวยา เป็น Dobby ที่ simple มากๆ นั่นก็คือเล่นคู่กับเบสบอล และไม่ใช่อะไรอื่น deck นี้เราว่าก่อนหน้าเนี้ยที่มันเล่นไม่ได้ที่เราไม่ได้เอามาเล่น เพราะว่ามีโกเลมกับสายฟ้า ซึ่งโดนแบนไปหมดแล้ว พอโดนแบนไปหมดแล้วนั้นก็เข้าทาง ถูกใจใช่เลย สวรรค์ปลื้มปริ่มเลยทีนี้ปลื้มปริ่มเลย และก็เนบิวลัสทำไมถึงยังใส่มาอยู่ เอามาเป็นการ์ดถ่วงเวลา เพราะอยู่ในหมอกอ่ะเขาจะ skill สุ่มสี่สุ่มห้ามาไม่ได้ อะไรเงี้ยมันเป็นการชาร์จ energy ชาร์จ mana ไปได้ในตัวด้วย เควิน การ์ดใบนี้คือการ์ดล่อชั้นดี เควินเป็นตัวที่เอาไว้รับ damage แทนเราในช่วงต้นเกมได้ระยะหนึ่ง แล้วถ้าเราตีจนสามารถทำ stack ได้อะแค่หนึ่ง stack อะก็ถือว่าคุ้มทุนแล้ว แล้วถ้าสอง stack คือกำไรสาม stack นี่คือแบบ impossible แทบจะเป็นไปไม่ได้เลย เพราะส่วนมากเขาอะจะ move ไปข้างหลัง พอเราเห็น พอเขาเห็นเราวางเควินอะเขาจะไปอยู่หลังสุด ซึ่งเราทำอะไรไม่ได้ เบสบอลก็ไม่เก็บ stack เหมือนกัน เพราะงั้นการใส่เควินมาเพื่อรับ damage แทน เหมือนเรามีเลือด แปดร้อย เพิ่มขึ้นมาให้ฟรีๆ ประมาณนั้น เอาล่ะ หวังว่า คลิปนี้จะทำให้ได้เห็นประสิทธิภาพของ Oculus เวล สิบสอง ไม่ใช่เวล เก้า หรือเวล สิบ แต่เวล สิบสอง เพราะที่เล่น deck นี้ เพราะบวกสอง อย่าเอาฮะ <laughs> เอาล่ะ let's go มาเลย การ์ดใบสุดท้ายอะที่เราใส่คูซิโออะสามารถเปลี่ยนเป็นเกเซียสหรือว่าการ์ดใบอื่นก็ได้นะแล้วแต่ว่าจะเอาไปอะไรเราเอามากันเพื่อเวลาเจอไข่มังกรประมาณนั้น เจอกับเด็ก ไข่มังกร โอเค
Golden Snitch. Fantastic Bomb.
อ่ะฮะ
All right, here goes nothing.
Inflated.
ถึงปะ ถ้าไม่ถึงเราต้องหมอกแล้วก็
Nebula.
ขอให้ถึงทีถึง รอรอเลยรอเลย
Norwegian Ridgeback. Obscurus.
แปะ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 อีเหี้ยสิบเจ็ดโอ้ my god โอ้ my god ตีตีก่อนตีก่อน
Chinese Fireball Dragon.
อ่ะ
Fantastic Bomb.
ตีก่อน ตีก่อนหนึ่ง สอง สามจี้ หลบ อู้ ไม่ตายกูจะรู้อ่ะ ตายละ ยิง ฮะ ยิงสิ
Watch out!
ยิง ยิงหกสิบ
That's impressive.
เออ
We work together. All right, everyone.
Norwegian Ridgeback.
We're in this together now.
Golden Snitch.
โอ้กูจะรั่วกูจะบ้าตายรายวัน
Niffler.
อย่าเปิดมาถึงก็เจอ เลยอะนะ
Chinese Fireball Dragon.
Sorry, mate. I'm done for.
Welling Solution.
ถอยมาถอยมาถอยมา ถอยมา
Fantastic Bomb.
ถอยมาถอยมา
Potato.
โอเค ถอยไป ครึ่งหลอดจี
Now.
ตายปะ เออมันต้องแบบน
Norwegian Ridgeback.
ี้
Obscure.
เอาออกไปก่อน อย่า
Obscure.
อย่าไม่เอาไม่เอาไม่เอา
Going. You've got this.
ฮะเกิดอยู่ดีเหรอ
Fantastic Bomb. Chinese Fireball Dragon.
บ้า แล้วกูจะชนะยังไง
All right, everyone. We're in this together now.
จะบ้าเลย กูจะเคซี่
Norwegian Ridgeback.
Brilliant. Just another exam.
จีก่อนจีก่อน จีก่อนโอ้ โหคุณพี่มึงต้อนรับน้องกันแบบนี้เล
This isn't what the book said.
ย
Fantastic Bomb.
อือหือตายไหมล่ะ ตายกูเถอะ จะตายเถอะอะโหล
I
เออ ฮะ ฮะ เออ ยอมแพ้
Norwegian Ridgeback.
<laughs> เราจะใส่คูซิโอมาเคาน์เตอร์มังไข่มังกรทำไมในเมื่อมันเคาน์เตอร์ไม่ได้ ถอดออก <laughs> ถ้ามันเคาน์เตอร์ไม่ได้ก็ถอดออกเถอะนะ สิบเอ็ด สิบเจ็ด พัก หรือว่าเป็นพิษหรอ พิษ พิษดีไหม พิษ คิดแป๊บ อะไรเคาน์เตอร์ได้วะ ถ้าจียังไม่ตายแล้วจะเหลืออะไรให้เล่นอีกเนี่ย ใช่ อันนี้แหละ อันนี้ น่าจะการันตีกว่า โอ้โห เปิดคลิปมา เปิดคลิปมาก็ ก็ ก็ต้อนรับแบบนี้เลย เบสบอลไม่ได้เล่น เพราะต้องฆ่ามังกรก่อน รับบทเป็น ดากอน ดากอนสเลเจอร์ ก็ไม่ใช่ เพราะโดนฆ่า <laughs> ผู้ล่ามังกรไม่ ผู้ถูกล่า ปะ มันเล่นง่ายมากเลยนะไข่มังกร มันแทบไม่ทำอะไรเลย กูจะรั่ว โอ้ โอ้ ผู้ใช้ศาสตร์มืดเหมือนกันว่ะ
Golden Charm.
โกลเด้นสนิช
Sectum Sempra.
All right, here goes nothing.
Bewitched Snowball.
เราต้องเฉียง ยิง
Aguamenti.
อย่า ได้สักอันหนึ่งปะ
Firecrack.
ใช่ โอเค ไม่ได้ ไม่ได้
Oppugno.
ต้องฆ่าปะ ต้องฆ่า ต้องฆ่า
Aguamenti. Whomping Willow.
เออ มาคู่ได้สวย เออ มาคู่ได้สวย
Chinese Fireball Dragon.
ได้ปะ ได้สักขีด ได้สักขีด โอเค สวย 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 โอเค มา
Expelliarmus.
โอ้ ชิต สายไหนดี
Troll. Niffler.
อ๋อ ไป ไปเลย come on
Show your temper.
come on
That's impressive. Obscure.
อืม อืม
Oh, it's fine. All right, everyone.
Sectum Sempra.
We're in this together now.
เดี๋ยวนะ
Golden Snitch.
รอรอต้องใจเย็นๆต้องใจเย็นๆเราไม่รู้เขาจะเล่นอะไรบ้าง
Aguamenti.
ยุมใส่หัว
Obscure.
Sorry, mate. I'm done for.
เลยละกัน ให้เขาใช้ skill
Stock of monster book of Fireball Dragon.
อ้าวเข้าทาง แย่ auto auto ไม่ต้องเล่น
Bewitched Snowball.
auto auto ไปเรื่อยๆ
Ashwinder. Niffler.
auto ไปเรื่อย
Oppugno.
ๆอ้าวแตก
Niffler.
อะไรวะน่ะ
All right, everyone, we're in this together now.
เฮียลืม
Nebula. Obscure.
เอาคิวรัสจุ่มหัว ลืมเดิน กูลืมเดิน
Atmosphere charm. Horny Pixie.
โอ้โห
Chinese Fireball Dragon. Sectum Sempra.
ไม่ว่าจะสูง แค่ ไหนก็ไป
Really just another exam.
ถึง กูยุมหัวพวกนี้ก่อนเลยละกัน
Behind
ไม่งั้นกูตาย
Augmented.
Oh, this isn't what the book said.
เดินลงมา yeah step แบบ by step
Bewitched Snowball. Golden Snitch. Fire Flash.
โอ้โห ทำไมมันสุ่มได้ดีจังวะ
The Achotin Locomotive.
เอ้าแล้วเราไม่ได้หวาเมื่อกี้
For all who fight against evil.
Atmosphere Charm. Centaur.
ไม่ใช่
Niffler.
ตรงนี้
Obscura. Sectum Sempra.
ลืมเดิน โอ้ดีชิต
Augmento. Augmento.
โอ้โหเวลสิบเจ็ด
Bewitched Snowball.
เหี้ยกูจะรั่ว
Antipodian Opalon. Nibble.
แล้วทำไมการ์ดมันโอ้ เขาใช้การ์ดอะไรวะ ฮะ กูรู้สึกว่าเขาเรียก monster มาเยอะจังเขาใช้การ์ดอะไรไปบ้างวะ ยังมีแต่มอนแล้วมอนดีๆทั้งนั้นเลยนะปูนี่เราเล่นเอ่อลูน่าเองกูยังไม่เจอปูถี่ขนาดนี้เลย แต่นี่เขาใส่ปูมาเองแหละใช่ปะ มันก็เลยเป็นแบบนั้น อะไรอะอะไรคือการเปิดคลิปมาแล้วแพ้สองตาติดอะ โอ้ยมันก็สู้ชีวิตอีกแล้ว เฮ้ยอุตส่าห์ ดีใจที่ได้ออฟคิวลัส ก็ควรให้เฉิดฉายบ้าง ให้เฉิดฉายหน่อยให้ได้เล่นหน่อย โอ้โห จะรั่ว เขี่ยมอนยังเขี่ยไปได้เลยโอ้ สิบเจ็ดก๊อปอะไรวะ เขาจะเล่นอะไร เขาจะเล่นอะไร โกลเด้นสนิช
Golden Snitch.
มา มาเข้าทาง เคาน์เตอร์
Oppugno. All right, here goes nothing. All right, everyone, we're in this together now.
ตีไป ตีไป
Bewitched Snowballs.
ตีไปเดี๋ยวเอาลง
Expulso.
ตีไป ยุมหัว
Obscura.
เราเล่นสายยุมหัวเอ้ยลืมเดิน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  โอเค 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 เนี่ยปะ เนี่ย อืมสอง stack
Sorry, mate. I'm done for.
จบ หยุมอะ no
Nebula.
no way
Nimbus.
โอ้โห แล้วหลบ how to หลบ
Niffler. Golden Snitch.
มา Golden Snitch
Golden Snitch.
เราต้องหยุมหัวเขาให้โดนเยอะๆ นี่เป็นศึกหยุมหัว
Expulso!
โอ้โห แล้วกูหยุมได้ทีละตัวทีละอันทีละอันกูจะรั่ว
Snowballs. We work together. All right, everyone. We're in this together now.
เฮ้ยหลบอย่าหลบแบบดิจิตอลหลบแบบดิจิตอลอย่าอ่าฮะ
That's not how you play wizard's chess.
Augmento.
ไม่ต้องเล่น ไม่ต้อง เล่น
I'm too old for this. Expulso!
ลืมเดินอ่าตู้ยอืมหลุดหลุดหลุดคำพื้นบ้านละ <laughs>
Golden Snitch.
หยุมไปเรื่อยๆหยุมไปเรื่อยๆ
Golden Snitch.
เขาเป็นสายเดิน เราตีไม่ได้
Obscurus.
หลบ
The Witch Snowballs.
เอาจริงกูหยุ่มไม่หยุดอะบอกเลย หลบอีก
Nebula.
Expulso!
โอ้ my god โดน
Niffler. Golden Snitch.
โดนด้วยวะ เออ โดนคนอื่นไปบ้าง
The Witch Snowballs.
อ้าว
Real just another exam.
หลบสิจ๊ะ
Expelliarmus.
จึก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 หลบแบบดิจิตอล รอ
Oppugno.
รอ
Oh, this isn't what the book said.
ออฟคิว ลาด
Oppugno.
Nebula.
The Witch Snowballs. Nimbus.
Niffler. Golden
ติดกับเหรอจ๊ะ ติดกับเหรอจ๊ะ
Fight against evil. Oppugno.
ก็เอาคนก่อนนี่แหละ ไม่ต้องเอา เออ ไม่ต้องตีแฮร์รี่ กูเอาคนนี่แหละ นะ เออกำหมัดแล้วนะอีกทีมอ่ะ เออ หลบต่อ <laughs> เออ
Nebula.
The Witch Snowballs.
Niffler. Golden Snitch.
<laughs> เข้าใจ เข้าใจดีมากๆ เวลาเล่นแฮร์รี่แล้วกูเจอด็อบบี้สายออฟคิวลัสอะกูกำหมัดกู กูอยากจะ report อะเออกูจะโดนรายงานปะเนี่ย เฮ้ยจะโดนรายงานปะเนี่ย <laughs> เป็นไง หยุ่มก็ดี หยุ่มไม่หยุด หยุ่มแล้วหยุ่มอีก เล่นเบสบอลก็ได้ แต่ถ้าเจอกับพวกสายเดินเหมือนกันอะหยุ่มมีประสิทธิภาพกว่า แต่นั่นแหละมันแพ้ทางอ่ะเขาแพ้ทางเรามากๆเลยนะเว้ย แฮร์รี่มันต้อง มันต้องเล็งแต่ว่าเป็นแฮร์รี่ที่ขี่ไม้กวาดเราว่าอาจจะดูเล่นง่ายกว่าเนาะ แบบมีโอกาสทำ damage ใส่มากกว่าคนที่ไม่ได้ใส่ไม้กวาดมาอะไรเงี้ย แต่ก็แพ้ทางอยู่ดียะอือฮึ เจอกับเบราทริก
Niffler.
All right, here goes
วาง
Now you're in trouble.
nothing.
Chinese Fireball Dragon.
Bombastic bomb.
ตีไป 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 โอ้โห
Obscure.
เอาให้หายไปก่อน
I'll get you for this.
เอาแล้วกูเดินมาให้โดนทำไมเนี่ย เอาโดนโดนโดนไม่หยุดเลย เอาเดิน
Golden Snitch.
Monster book.
ยะ อ่ะฮะ ยะ เบสบอล
Niffler.
เล่นเบสบอลได้นี่
Chinese Fireball Dragon.
Atmosphere charm.
Niffler.
All right, everyone. We're in this together now. Obscurus. All right, everyone. We're in this together now.
อ่ะ ออก อ้าวโดน โดน โดนอ้าวเฮ้ย
Manticore move.
เดี๋ยวนะ
Augmento.
Sorry, mate.
Monster book.
I'm done for. That's it for me. Good luck.
Golden Snitch.
โกลเด้นสนิชทำไมมันดูสู้ชีวิตจังวะ
Bombastic bomb.
รอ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 
Atmosphere charm.
Chinese Fireball Dragon. Nip. Niffler. Golden Snitch.
Manticore move.
เออเอาสิ
Monster book.
อืม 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 อืม
Watch out!
อืม
Real just another exam.
Obscura.
That's impressive.
อ้าว มึงโดนกูหยุมกลับ กูบอกอ้าวแล้ว
Just another exam.
Atmosphere charm.
คุณพี่หยุมอะไร คุณพี่หยุมผู้ใด หนึ่งสองสาม
Oh, this isn't what the book said.
ไม่ทัน
Augmento.
Manticore move. Monster book.
Oh, this isn't what the book said.
โอเคสวยครับ
Niffler.
Bombastic bomb.
Golden Snitch.
ต้องเอาเดินต้องหาเดินต้องหาเดิน
Nip.
แอบเห็นปะนี่การใส่มาต่อให้ไม่มีทันเดอร์ มึงอยากโดนกูหยุ่มคืนใช่ไหม อืม
Atmosphere charm.
Augmente.
Manticore move. Monster push.
Holy shit
Niffler. Golden Snitch.
Bombastic bomb. Obscura.
มา มึงตายไปซะ ตูม เนบิวลัสหมอก is the best เห็นปะ มีไม่ใช่ สายฟ้าโดนแบนหมอกก็ยังเป็นประโยชน์ในหลายๆแง่มุมเสมอ เบลทิกเรามันไม่เท่ากัน แต่สูสีป่ะเกมนี้ เกมนี้ถือว่าสูสีไหม ดูจากเวลสิ เออ สูสี สูสี เออ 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 ได้แหละ ได้ <laughs> โอ้ เดินไปสี่สิบแปด เดินวาซาน ไปกันต่อ <laughs> เจอกับคนญี่ปุ่นอีกแล้ว คนญี่ปุ่นผู้นี้คือผู้ที่เล่นเด็กอะไร ไหนดูซิ คุณพี่เล่นเด็กอะไร Oh my god Oh my god Oh my god สามพันแปด สี่พันสี่ โอเค เวลเท่าไหร่วะน่ะ
Troll. All right.
สิบเก้า
Here goes nothing.
Tiny Fireball Dragon.
มันใช่หรอ มันใช่หรอ มัน มัน มันควรเป็นเวลสิบเก้าหรอ
Monster Bombastic bomb.
มันควรเป็นเวลสิบเก้าหรอ
Nick.
Niffler.
เอ่อ
Inflatus.
Golden Snitch. Show your temper.
Swelling through.
เอ่อ
That's impress Augmente.
รับ รับ โอ้โหเฮียตายเหอะเฮียตายเหอะไอ้เฮียงง เอาอ๋อ มี มีตัวหนึ่งโอ้โห มีแล้วมี โอ้โหเช็ดอ้าว กดผิด skill
Tiny Fireball Dragon.
กดผิด skill อ่า กดผิด skill อ่า ต้องให้เขาดัดอะโอ้ยอยากฆ่าข้างหลังมากเลยอะเฮียมันดูมันก๊อปการ์ดแบบแต่ละใบบ้าเลย
That's impressive.
โอเค
Niffler. Golden Snitch.
เฮ้ย เขายอมใช้เดินแบบนั้นเลยเหรอ
I've always fancied.
เขายอมใช้เดินแบบนั้นเลยเหรอ
Expulso.
อ้าว
Bombastic bomb.
อย่างนี้ก็สวยดิ
Up here.
อย่างนี้ก็สวยดิ
Aquamenti.
อย่างนี้ก็สวยเซ เอ
Inflatus.
โอเชอ้าวจะตายไง
Troll.
แล้วไง
If we work together, we... All right, everyone.
แล้วไง
We're in this together now.
Fireball Dragon Augmented.
All right, everyone. We're in this together now.
เออ
That's not how you play wizard's
เออ
Nip.
chess.
Golden Snitch.
โหลีเช่ จริงจังปะเนี่ย
Inflatus.
แล้วทำไมลูกทำไมลูกถึงไปตกดันล่ะ
Obscure.
ทำไมลูกถึงไปตกดันล่ะลูก หลบ
Bombastic bomb.
แอบ
Golden Snitch.
อู้ดีนะเขาปล่อยบุ๊กไปแล้วเขาปล่อยบุ๊กไปแล้วเขาปล่อยบุ๊กไปแล้ว รอ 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 รอ
Brilliant.
ไปเอา
Swelling.
Niffler.
ไปเอาเดี๋ยวลืมใช้เฮอร์ไมโอดี้
Nibble.
โอ้เชิดลืมใช้เฮอร์ไมโอ ลืมใช้เฮอร์ไมโอดี้อ๋อ
Real just another exam.
ไป เกือบไปแล้ว เกือบไปแล้ว โอ้ย เดี๋ยวนะ เลือดเรา สี่พันสี่ การ์ดที่มีคือเวลเท่าไหร่ สิบสาม สิบสี่ ประมาณนี้ ส่วนเขา สามพันแปด เวล สิบเก้า เวล สิบหก เวล สิบห้า ต่างกันเกือบ แปดร้อย ต่างกัน แปดร้อย อุ้ย อุ้ย การ์ดในตำนาน ออกมาเพนหน้าจอมืด ฮะ ก็คือเดี๋ยวนี้ก็คือไม่ไม่โชว์เอฟเฟกต์แล้ว ไม่โชว์เอฟเฟกต์แล้ว ยา ไหนดูเวลาสิ มา อีกสักเกมส่งท้ายกับ ดอบบี้อวดา ไม่ใช่ อย่าตีตีปากเลย อย่า อย่า ไม่ กู กูโหลดอวดาแล้ว ดอบบี้ออฟคิวลัสผู้ที่มาหาเราเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โอ้โหแต่ละเกม เดี๋ยวนะ เอ่อ rank rank จี เอ็ม เขาเจอแบบนี้กันทุกตาเลยปะ นี่ขนาด Diamond ยังเจอขนาดนี้ จี เอ็ม จะเจอขนาดไหน ไม่หรอกแต่ จะบอกว่าของตัวเองเวลช้ากว่าคนอื่นก็ใช่เพราะเราเอาไปใส่กับแฟชั่นยะอือฮึ เราเอาไปซื้อแฟชั่นเมื่อตอนเกมเปิดใหม่เป็นพันเลยอะ ทองอะ ผ่านไปเยอะเลย โอ้ โอ้ยเบื่อเบลาทิกแล้วโว้ย
Golden Snitch.
ส่งเด็กอื่นมาบ้าง
Niffler.
เดี๋ยวเกมมันจะไม่รู้นะมัน
Firecracker.
All right, here goes nothing.
Acromantula Venom.
นี่ปะ
Chinese Fireball Dragon. Atmosphere Charge. Nebula.
ตีไป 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 ตีไป
Augmente. Now.
อ้าวเดินผิดอัน
That's in Golden Snitch.
Golden Snitch ได้เล่นเบสบอลป่ะตอนเนี้ย
Stack of Monster Book of Monsters. Augmente Inflation. Swelling Solution.
โอ้ยเชี่ยกู stack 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 โอ้
Monster.
แค่นี้ก็ไม่ถึงหรอ
Niffler.
จี
Obscurus. Acromantula Venom.
If we work together, we can't lose.
Augmente.
All right, everyone. We're in this together now.
Nibble. Chinese Fireball Dragon.
อ่าลืมเคลียร์ลืมเคลียร์อีโอ้โหได้อะไร ได้หมอก ได้หมอก
That's it for me. Good luck.
Augmente.
อ่ะ แลกกัน
Firecracker. Atmosphere Charge. Nibble. Show your temper. That's impressive.
All right, everyone.
ตีเอาเอาให้ตายเอาให้ตายนะเอาให้ตายนะโอเคตายละ
We're in this together now.
กว่าจะตาย
Stack of Monster Book of Monsters.
Holy shit
Golden Snitch.
Holy shit
Niffler. Inflation. Chinese Fireball Dragon.
อู้ ต้องต้องใช้มังกรตีมังกรตีไปเร็วอี
Sorry, mate. I'm done for.
มังกรตีแต่อีแค่เร็วมาก เร็วมาก
Tortoise.
ยุม
Pure.
ยุมก่อนตายไหมโอ้โหเหลือยี่สิบโอเคตาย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 
Mon. Really just another exam.
ยุมหัวมึงเลยละกัน
That's impressive.
Oh, this isn't what the book said.
Nebula.
ตี ตี
Firecracker.
ตี ตี ตี
Atmosphere Charge.
ตีโอเคสวยโอเคสวย
Niffler.
โอเคสวย
Golden Snitch.
Stock of monster book of monsters.
อืม
Place. Obscure.
ไม่เดินเหรอจ๊ะ
Mon.
หืม
Argumento.
สวยครับผม
Nithra.
สวยครับผม
Golden Snitch.
อีกทีมคือกำหมัดละ
Aquamentula Ven Atmosphere Charm.
อีกทีมคือกำหมัดละ <laughs> อีกทีมคือกำหมัดละ เขาปล่อยการ์ดใหญ่มา อ้าว จบละ
Obscure.
ชีวิตคุณได้มาถึงทางตันเป็นที่เรียบร้อย
Obscure.
อีกสักรอบไป ถือว่าจบกันแบบสวยงาม ได้โชว์ประสิทธิภาพของ Oculus ที่อัพมาแล้ว เป็นที่เรียบร้อย เยี่ยม มันต้องอย่างงี้ เห็นปะ ขอแค่คุณมา เราก็จะเล่นคุณ เรียกได้ว่าห่างหายไปนานกับ Oculus ในที่สุดก็ได้เล่นสักที เพราะว่ามาสักที เอาล่ะ หวังว่าเด็กนี้จะมีประโยชน์ไม่มากก็มากที่สุด ไม่ว่าจะทางไหนก็ตามแต่มากไว้ก่อนยะ อือฮึ โอ้แล้วเจอกันใหม่ เมื่อ Thunder และ Golem โดนแบนไม่ ไม่เล่นละ See you later มาถึง deck นี้นะ แล้วเจอกันเพราะต้องเล่น deck อื่นด้วย อะไรพูดอะไรเป็นดีเจแล้ว โอ้โอ้ my god